นี่ครับ นี่ครับ ป้ายโลโก้อะไรนั่นเพื่อนนะขายข้าวเหนียวประเดิมส้มตำนะครับ
อ๋อร้อยเดียวร้อยเดียว
ครับ
แม่ค้ามึนละ ร้อยเดียวค่ะ
ลงจาก ครับโบกไม่กี่ครั้งด้วยความมั่นใจนะเพื่อนนะ สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้ก็การทำมาหากินที่ภูเก็ตก็ค่อนข้างจะลำบากครับช่วงนี้ผมก็สู้กับชีวิตก็คือต้องหาเรื่องเงินหาทองเพื่อปากท้องตัวเองนะครับก็ ก็เกิดไอเดียก็คือนี่ครับมาทำเป็นรถซาเล้งแล้วก็ขายข้าวเหนียวส้มตำนะครับก็พอพยุงตัวเองพออยู่ได้กับภาวะเศรษฐกิจที่มันเกี่ยวกับโรคภัยนั่นเพื่อนนะ ก็นี่ก็ นี่ครับกำลังย่างไก่ย่างอะไรอยู่นะฮะกำลังเตรียมย่างไก่ย่างอะไรอยู่นะครับเพื่อนๆเพราะช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยนะครับเพื่อนๆนะ ภูมิใจการต่อสู้ก็อยากจะขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ที่ คอยเข้ามากดติดตามนั้นเพื่อนนะเพราะว่า หนึ่งพัน ซับสำหรับเราแบบมาแบบไม่มีชื่อเสียงอะไรก็ค่อนข้างจะ ลำบากการต่อสู้ก็โอ้โหสุดยอดครับ หนึ่งพัน ซับก็ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆที่ให้ความเชื่อใจแล้วก็ ก็คือยังแบบคอยติดตามดูคลิปอะไรนะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับก็ วันนี้ก็จะพาเพื่อนไปขายข้าวเหนียวส้มตำก็เข้าตามซอกตามซอยก็คืออาจจะ การช่วยเหลือตัวเองประคองตัวเองกับภาวะเศรษฐกิจนั่นเพื่อนนะ นี่ครับก็เป็นหนึ่งไอเดียอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็ถามว่ามัน มัน โอเคไหมกับรายได้มันก็พอประยุงตัวเองอยู่ได้นั่นเพื่อนนะ กับไก่ย่างนี่ครับ ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำนั่นเพื่อนนะผมก็ เนี่ยทำรถขึ้นมานี่ครับ นี่ครับ ป้ายโลโก้อะไรนั่นเพื่อนนะขายข้าวเหนียวส้มตำแล้วก็มีลาบมีอะไรนะ แซมไปเรื่อยๆกับภาวะเศรษฐกิจ นี่ครับผมไก่ย่างนะครับผมประเดิมส้มตำนะครับ
ปลา อ๋อร้อยเดียวร้อยเดียว
นี่ครับ
แม่ค้ามึนละ ร้อยเดียวค่ะ
ข้างถนนนะครับผม
ทำคลิปไปด้วยยูทูบ
นี่ครับ
เลย
ตามเซเว่นนี่ครับแวะก็แวะตามเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะ
ครับ
กินเที่ยวตามสุดใจฝากกดติดตามกัน กินเที่ยว
ครับผม นี่ครับผมตำไทยนะครับ ตำสองครกครับผมประเดิมออกไปเรื่อยๆนะครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับไก่ย่าง
จ้า เผ็ดไหมคะ
นี่ครับผมเข้าตามตามซอยนะครับผม ไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ลูกค้าเลือกแล้วสอง นี่ของครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเปลี่ยนให้จ้าจ้า
เอานี้ใช่ไหม ครับผม
เดี๋ยวตำถั่วใส่จานก็ได้เนาะ จ้า
นี่ครับผมไก่ก็จับใส่จานนะครับผม ส้มตำครก ครกนะครับผม สั่งไปสองชุด
แม่ค้าลืมค่ะ
ไม่ค้ามั่ว นี่ครับผม รถโยกแล้วตุ้งกระเดืองตำถั่วนะครับผม เป็นตำไทยเหรอ
ตำปูปลาร้าค่ะ
ตำปูปลาร้านะครับผม นี่ครับผม ก็ตามซอยไปเรื่อยๆครับผม ก็มีลูกค้ากวักมือเรียก ก็มีลูกค้าประจำนะครับผม ซื้อไก่ซื้อส้มตำเพื่อนได้อยู่ครกนึงแล้วครับผม ส้มตำก็เนี่ยครับ ตำอีสานหรือว่าตำไทยอะไรนะ ไก่ย่างก็นี่ครับ ก็เริ่มบางแล้วครับผม นี่ครับแม่ค้าก็ขายได้ก็ happy เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นี่ครับเพื่อนๆ ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยกดติดตามนะครับผม สำหรับ หนึ่งพัน ซับก็ขอบคุณมากที่เพื่อนๆกดติดตามช่วยโปรโมทช่องอะไรนะ ครับกลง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 นะครับผม ส้มตำสู้ชีวิตครับผมช่วงนี้ตามภาวะเศรษฐกิจ คิดอะไรออกก็ต้องทำนั่นเพื่อนนะ เป็นอาหารกินง่ายๆครับผม นี่ครับข้าวเหนียว
จ้าป้า ไปไหน ขาย
<laughs>
เข้ากล้องเลย
ทักทายลูกค้า นี่ครับผักก็ทำเป็นชุดไว้เพื่อน
โอนได้ไหมคะ ได้ค่ะ ไม่ได้ไปกดตังค์สดเลยจ้าได้เลย ของของน้องก้าวพี่กายอ่ะ ถามแล้วเลยเดี๋ยวไม่ไปค่ะ
วันนี้ไม่กินนะ <laughs> กินไก่
เอาอะไรเนาะพี่เอาจานมาใส่ไก่ด้วย น้องไม่เอาใช่ไหม
<laughs> เบื่อไก่แล้ววันนี้ก็
อ้าวไม่เอาไม่เอาแต่เวลาแบบ นั่งกินอ่ะฉันมานั่งกินด้วย มันหงุดหงิดอย่างนี้แหละ
อ้าวไปไหน
เป็นคนสวนร้อน ข้าวไม้อ่ะ ข้าวเหนียวเป็นหนึ่งร้อยข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะสี่สิบห้าสิบห้าสิบค่ะร้อยหนึ่งพอดี แต่ไม้หนึ่งค่ะเอาเลยค่ะเอาให้ไม้หนึ่งเอาเลย คุณพรจิราใช่ค่ะ จ้า ลูกค้าประจำผมให้ทุกวันเลย จ้า
นี่ครับผมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะ
ไม่ใส่พริกเลยนะครับ
แล้วก็เนื้อไม้หนึ่งครับ
ครับผม
มีมีไหมอยู่ในนะเนื้อ
เนื้อเนื้อ
เนี่ยครับเนื้อคือ
เนี่ยตัวนี้อะไรไก่
ไหนครับอันนั้นเป็นโครงมันค่ะ ค่ะ
มีกระดูกติดใช่ไหม
ใช่ค่ะ โครงมันก็อร่อยแล้วแต่คนชอบ
มากนะครับเดี๋ยวให้น้ำมาจ่าย
ได้เลย
ครับผม
เอาข้าวเหนียวได้ไหมคะ
เอาห่อหนึ่งครับ
ค่ะ
นี่ครับน้ำปลานะครับผม กล้องอาจจะมืดนะเพื่อนนะหาจุดโฟกัสไม่ได้ นี่ครับเปลี่ยนมุมครับผม มันมืดไปหน่อย นี่ครับเราคลุกน้ำอะไรปรุงรสให้เรียบร้อยนั้นเพื่อนก็ใส่เส้นมะละกอ ส้มตำ
ตำไทย
ส้มตำพี่เดือนเจเดือน นี่ครับ สีสันเพื่อนๆเลย น้ำลายแตกชั่วๆ ป๊อกป๊อก โขกไม่กี่ครั้งด้วยความมั่นใจนะเพื่อนนะ
ใส่ถุง
ไปครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมไปตามซอกตามซอยอย่างนี้แหละครับผม ใส่รถสามล้อซาเล้งนะเพื่อนๆนะ ตำไข่ปูนะเพื่อนๆนะ ไก่ย่างไม้สิบบาทครับผม สิบบาททุกไม้ ใส่ไข่เค็มนะครับเพื่อนๆ ตำข้าวโพดไข่เค็ม สูตรอะไรสูตรโคราชอ่ะ
อ่าตำปูปลาร้าตำแตงปูปลาร้าข้าวโพดไข่เค็มค่ะ ทำต้องรักษาความสะอาดด้วยนะ
นี่ครับผมไก่ก็เริ่มบางแล้วนะเพื่อน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมง นะครับ นี่ก็ย่างขึ้นใหม่ครับ เรามีสต็อก มีนิดหน่อยสำรองครับผม แม่ลูกค้าชิมไหม
ชิมแล้วค่ะ จานเล็กไป
หล่นจาน นี่ครับผมหมดเกลี้ยงวันนี้ครับ นี่ก็ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับผมก็ วันนี้ก็ขายของก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงครับ แล้วก็ไปซื้อของเตรียมไว้ขายพรุ่งนี้นะครับ ก็ไปจับจ่ายที่แมคโครซื้อไก่ซื้ออะไรเตรียม มาเสียบหมักนะครับผมก็วันนี้ก็หมดเกลี้ยงครับผม เหนื่อยครับยังไงก็ต้องสู้ครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนที่คอยกดติดตามอะไรก็ขอบคุณมากนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ไก่นั่นเพื่อนนะ นี่ครับผมไปซื้อโครงไก่วันนี้ก็ซื้อมานี่ครับโครงไก่ก็หกกิโลนี่ครับผม เนี่ย ก็ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทก็ไม่แพงนะเพื่อนนี่ก็ซื้อหลายๆอย่างมารวมกันนะครับผม วันหนึ่งก็ทำสิบกว่าโลครับ เนี่ย เหมือนตับวันนี้ก็ใช้ประมาณนี้ครับ ก็โลครึ่งโลหกขีดครับนี่ก็ใช้ นี่พวกหนังพวกอะไรครับนี่หลายๆอย่างรวมกันนะเพื่อนนะ ครับผมก็นี่ก็มาเตรียมหมักเสียบไว้ขายพรุ่งนี้ครับ นี่แหละครับเพื่อนๆชีวิตยังไงมันก็ต้องดิ้นรนครับต้องสู้กับภาวะเศรษฐกิจโลกภัยตอนนี้ก็โอ้โหสุดยอดครับที่ภูเก็ตช่วงนี้ก็เงียบเหงาครับผู้คนก็ไม่ค่อยมีการทำมาหากินอะไรก็ลำบากอย่างนี้แหละครับ ยังไงมันก็ต้องสู้นะเพื่อน ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับกินเที่ยวตามสุดใจวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากนะครับ โชคดีกันทุกคนนะครับเพื่อนๆ ไปไหนมาไหนก็ต้องสวมใส่แมสอย่างนี้แหละ ครับ